สวัสดีค่ะช่องเวียงน้องปังปอนค่ะ อันนี้คือปลา หมอกับปู อันนี้ปลาสวยงาม แต่มันไม่ขึ้นมาให้เห็นเลย ปลาขาว ขึ้นมาอยู่ ทำที่ไว้ให้เขาหายใจ นี่ข้างบ้าน ยังจะจะปลูก ยังไม่ได้หาพันธุ์ผักมาปลูก นี่ข่าตะไคร้ นี่เวียงปลูกหอม โอ้โดนฝน เน่าหมดเลย โอ้เน่า ต้องเอามาลงใหม่ ต้องเอามาใส่ใหม่ เอ้าถ้าไม่โดนฝนก็มดอีก โอ้ย ไม่โดนฝนก็มีมด นี่ผักคาดผักคาดเอาไว้ออมผักคาด ผักแพรว ผักไผ่หรือผักแพรว นี่ผักคาด หักแล้ว โอ้ยหักจ่อย คาดไว้ออม นี่ผัก กุ้ยช่าย ตัด ตัดออก วันนี้ขิง นี่ค่ะ ที่ ที่ว่างเขา ก็จะไปเก็บผักบุ้ง เก็บเอาผักบุ้ง มาผัดกิน ผักบุ้งงามงาม งามแต่งามว่า ป่าผักบุ้ง เอานี้ฝนก็มาเจอมดเนาะโอ้ ต้องเอาน้ำมาใส่ไล่มดก่อน เฮ้ยเอาช็อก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  เอาช็อกมาใส่ นี่นกปังปอน นี่นก โอ้ย ดูตำข้าวหก เลอะเทอะไปหมดเลย ไม่ขันเลยนะ ในกรงนี้กี่ตัวเนี่ย กรงนั้นสาม กรงโน้นตัวเดียว แล้วกรงนี้มีกี่ตัวเนี่ย กรงละสามตัวเลย กระเฉด ผักกระเฉดต้นกิน ไม่อร่อยมันฝาด นี่แหละที่เปิดเพลงดังๆกลางคืนนี่ ร้านเหล้าร้านเบียร์ ไปหาช็อกมาใส่มดก่อน เพราะมันนี่มันก็เน่า โดนฝนเน่า เอาออกซะ เน่าแหละ ไปหาช็อกมาลงมาลงมด ปลาดีกว่า เอาหอมไปปลูก ไปปลูกแซมตัวที่มันเน่าก่อน จะขึ้นไหมหนอนี่หนอ